เข้าไป2บัญชี แล้วก็ขายส่วนต่างใบละ5 บาทชาวบ้านก็ซื้อ85 บาทนะปกปิดเหมือนกันนะปกปิดเราส่วนนี้เราตรวจสอบว่าเอาไปวนขายหรือไม่ นะครับนะแล้วไปทำหน้าที่เป็นเจ้ามือรับกินรับใช้หรือไม่ นะแต่มันจะไปเข้าหวยเถื่อนออนไลน์นะ ต่อไป บริษัทนาคาลอตเตอรี่ออนไลน์นะค่าบริการ15 บาทต่อไปก็เหมือนกันท่านเห็นไหมครับประชาชนซื้อก็95 บาทเข้าไปแล้วนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปสลากแมนสลากแมนก็เหมือนกันนะครับนะแต่สลากแมนเนี่ยมีวิธีการก็คือว่า มีดาวไลน์ราคานะครับนะเหมือนกันมีการบวกค่าบริการใบละ10 บาท นะท่านจะเห็นชัดเจนนะครับนะแต่อันนี้มีดาวไลน์นะครับนะเพราะฉะนั้นยิ่งมีดาวไลน์ยิ่งเห็นความผิดโดยชัดเจนนะครับนะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือพร้อมรวยแล้วก็สลากสิงห์สองบริษัทเนี่ยขายไม่เกินรูปแบบเดียวกันแต่ปิดบังสลากและซิมโบ นะครับเราต้องไปดูว่าวนขายหรือเปล่านะครับนะเห็นไหมครับรูปแบบในการพิมพ์สแกนเข้ามาคือสลากสิงห์นะกับพร้อมรวยที่ไม่เกินนะแต่ต้องดูความผิดในส่วนอื่นแต่ประเด็นคือปิดบังสลากเหมือนกันปิดบังบาร์โค้ดเหมือนกันนะ ปิดบังซิมโบและปิดบังบาร์โค้ดนะครับของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นต่อไปนะครับ ต่อไปของแม่จำเนียนนะครับกำหนดราคาเองเหมือนกันนะครับนะ มีคิดค่าบริการนะคิดค่าบริการเนี่ยนะครับ เฉลี่ยโทษผมพูดผิดกำหนดราคาเองเลยอันนี้ไม่ต้องคิดค่าบริการกำหนดคิดราคาเองเป็นใบละ90 ถึง 110ประชาชนก็ซื้อ90 ถึง 110นะครับไปแล้วอันนี้เราต้องไปไล่ย้อนหลังอีกทีนะก็มีความก็น่าจะเชื่อว่ามีความผิดเช่นเดียวกันนะพอมีการกวาดล้างก็ปิดไป4 เดือนแล้วนะต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่ท่านสงสัยนะครับก็คือเรื่องของ